สวัสดีจ้า เรามาแต่งหน้ากันเด้อจ้าพี่น้องนะคะ แต่สิพยายามเว้าเบาๆเด้อจ้าพี่น้อง ด้วยความที่ว่านะคะ เราก็ไปเรียนรู้เรื่องว่า คนที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเนี่ยค่ะ มีผู้ใดที่เป็น เป็นบ่อาการแบบเจ็บคอเวลาเว้าหลายจั่งซี้จ้ะนะคะ หรือว่าเราใส่เสียงหลายเสียงดังนะคะ อือ ก็เลยว่าสิลด volume สิเว้าน้อยน้อยนะ <coughs> นะคะพี่น้อง มาแต่งหน้ากันจ้ะนะคะ วันนี้จะพูดหัวข้อเรื่องของการสร้างตัวตน บางคนไม่เข้าใจคำว่าสร้างตัวตนคืออะไรนะคะ ก็คือการเราที่เราออกมา เอาตัวเราออกมาหน้ากล้อง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า Facebook Fanpage ต่างๆ สร้างตัวตน ให้ความรู้ต่างๆที่เรารู้ยกตัวอย่างเช่น เรามาสายมูใช่ไหม เราก็ต้องให้ความรู้เกี่ยวกับสายมู แต่ที่จริงแล้วอ่ะ เราต้องให้ความรู้ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้คุณในยุคสมัยนี้เขาทำกันแบบนี้เนาะอ่ะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ทุกคน แต่ละแบรนด์เขาจะสอนแบบนี้หมดค่ะในสมัยนี้นะ ทุกคนที่เข้ามาเป็นนักธุรกิจอ่ะ หรือมาขายของแบรนด์ไหนก็ช่าง เขาจะให้ทุกคนอ่ะ สวมการเป็น ซี อี โอ หมดทุกคนเลยนะ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณเป็น ซี อี โอ เนาะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะ คุณมีร้านเป็นของตัวเองเนาะ คุณน่ะนะ จะหนึ่งละ เราไม่ใช่แค่จะขายสินค้าให้ลูกค้าหรือให้ตัวแทน แต่เราอ่ะจะขายความรู้ขายความสัมพันธ์ ขายแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่เขาเข้ามาติดตามเราค่ะ แต่ในการลงมือทำนั้นอ่ะ ระหว่างทางนะคะ มันก็จะเจอบททดสอบนะคะ บางทีเราอาจจะไม่ชอบคนนี้หรือคนนี้ไม่ชอบเราอะไรประมาณนี้ค่ะนะ เราไม่รู้หรอกคนที่เราไปแอดมาเป็นเพื่อนทุกวันทุกวันอ่ะ เราไม่รู้ว่าใครจะซื้อของเรา แต่เราก็ทำดีที่สุดอ่ะนะคะทำทำจนกว่ามันจะขายได้ สมมติว่าขายได้ออเดอร์แรก สมมติว่าคุณขายได้ออเดอร์ออเดอร์แรกนะ ให้ดีใจนะคะ ว่าเฮ้ยเราขายได้ชิ้นหนึ่ง เหมือนพี่ขายมาหลายหลายอย่างแล้วใช่ไหม พี่ก็เชื่อว่าไม่ว่าพี่หยิบจับอะไรมาขายก็ขายได้ทุกอย่างอ่ะแต่ถ้าวันนี้เรามาทำธุรกิจในนามที่อ่ะเราให้คนอื่นได้มีรายได้ไปกับเราอ่ะ มันจะดีมาก เขาเรียกว่าไงทุกคน เราไม่ต้องทำคนเดียวให้เหนื่อย ถ้าวันนี้เรามีทีมงานนะ เราช่วยเขามีรายได้ มีเงินได้ เขาก็ช่วยให้เรามีรายได้เช่นกันค่ะนะคะ แล้วการลงมือทำก็ต้องทำสม่ำเสมอ เราแบ่งเวลาทำนะคะยกตัวอย่างเช่นเราทำงานประจำใช่ไหม อ่ะเราอาจจะทำช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงเบรก หรือตอนเลิกงานนะคะ การทำคลิปเนาะ หรือการโพสต์ ถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่สะดวกเราไม่กล้าออกหน้ากล้องใช่ไหมอ่ะนะเราก็ต้องโพสต์เอาถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็สร้างตัวตน <coughs> ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เรารู้อ่ะ พยายามพูดถึงเรื่องตัวเองนะคะให้มาก แต่ถ้าเราจะพูดถึงคนอื่นก็พูดในเปรียบที่เรียกว่ายกตัวอย่างเช่น วันนี้ เราอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหม เราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์อ่ะเราอยากจะเป็น ซี อี โอ ใช่ไหม เราก็ต้องทำทำให้เยอะกว่ากว่าคนอื่นอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น คติธรรม คติที่พี่ใช้มาตั้งแต่ขายของออนไลน์มา ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คนอื่นนอนหลับนะคะนั่นคือเวลาหาตังค์ของเรา เงินมันลอยอยู่กลางอากาศ มันจะเข้าบัญชีได้ ก็ต่อเมื่อเราอะช่วยคนได้ค่ะ ช่วยในที่นี้ช่วยอะไร ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เนี่ย สมมติว่าคุณขายกันแดดเนาะ อันนี้เป็นของเซเว่นนะทุกคน ก็ใช้ดีแตงโมค่ะ อ่ะ โฆษณาให้เลยค่ะนะ อ่ะ เราไม่บังคับใครนะ จะบอกให้เนี่ยมาให้ความรู้ตามธรรมชาตินะ เออ นะคะ บอกตัวเองก่อน <laughs> บอกจิตใต้สำนึกว่า เออ นะ ไม่ได้บังคับใครนะ มาให้ตามธรรมชาติ เขาอยากจะทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ความรู้ที่เรามาให้เนี่ย ที่ แม่นิดมาให้เนี่ยค่ะ เรารู้ว่ามันจะมีคนที่อยากทำกับไม่อยากทำ พี่นิดเคยเจอว่า ว่าเรามาสอนเขาอะค่ะ นะคะ เคยโดนด่านะ ว่าเราอะมาสอนเขา เอาตัวเองให้รอดเถอะ <laughs> อะไรประมาณนี้ เออ เราก็สอน เราก็สอนทำคลิปไว้นี่แหละ เออ เข้าใจไหม เราอยู่ในลู่เราอะ แต่เราไม่รู้ว่าใครจะมาส่องเราหรือเปล่า <laughs> เออ ถ้าคุณ ถ้าคุณเจอในกรณีเนี้ย ไม่ต้องไปโกรธเขานะ เออ พี่เคยเจอแล้วก็เลย ทุกวันนี้ก็เลยปลงแล้วค่ะ เรื่องเนี้ย เออ เราก็แค่บล็อกเข้าไป หรือว่า เออ พี่จ๋า เราก็ทำคลิปตอบโต้เขาหน่อยก็แล้วกัน เออ ถ้า ถ้าพี่ไม่ทำอ่ะ พี่ก็ไม่ต้องมาส่องหนูหรอกนะ <laughs> พี่ก็บล็อกหนูไปเถอะ อะไรประมาณเนี้ย บอกเขาก็ได้ ถ้าคุณเจอกรณีกรณีนะคะ เออ หรือบางคนนะ พี่เคยโดนว่า เฮ้ย มัวแต่อธิษฐาน แล้วเมื่อไหร่จะได้สักที อะไรเงี้ย ก็ฉันอธิษฐานนี่ฉันถึงได้นะ ก็ตอบโต้คนไม่เป็น เพราะอธิษฐานนี่แหละ ถึงทำให้มีอยู่มีกินดีจนถึงทุกวันนี้นะคะ เออ ถึงได้สบายนะคะ ไม่ได้ลำบาก <laughs> พอเราเชื่อในคำอธิษฐาน คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เชื่อมากๆเลยค่ะ เรื่องของคำอธิษฐานค่ะ นะ จริงๆอ่ะ อยากจะเอาคำอธิษฐานที่ในสมุดที่พี่ซื้อมา มาแบ่งปันด้วยนะคะ ดีมากๆ อธิษฐานแล้วคุณจะได้สมปรารถนาจริงๆเลยค่ะ นะ อืม เหมือนพี่อธิษฐานว่าขอให้มีคนกดติดตาม ช่อง YouTube หนึ่งล้านคนให้ช่วยเหลือได้เป็นล้านคนตั้งแต่วันนี้ต้นไปภายในหนึ่งปีลูกจะตั้งใจทำ จักรวาลองค์พ่อ confirm ค่ะมีเลขเด้งมาคือเลขเก้าเก้าเก้าค่ะเลขเบิ้ลนี่คือเลขของจักรวาลนะคะเลข มงคลค่ะที่ที่ท่านจะรับรู้ว่าอ๋อลูกต้องการอันลูกต้องการแบบนี้ใช่ไหมได้เลยลูกต้องการให้ YouTube มีคนติดตามกด Subscribe นะให้หนึ่งล้านคนเพื่อช่วยเหลือผู้คนลูกต้องการให้คนกดติดตามเพจนะจี้องค์พ่อพระพิฆเนศหนึ่งล้านคนอ่ะ ลูกต้องการให้คนติดตาม Facebook หนึ่งล้านคน YouTube ไอ้ TikTok หนึ่งล้านคนแต่ TikTok อาจจะนะคะไม่ได้ไปเยอะเท่าไหร่นะแต่ TikTok อ่ะคนถ้าตั้งใจทำหนึ่งในสองเดือนคนมาติดตามเริ่มมีกำลังใจทำมากๆเลยค่ะนะ ก็เจอแต่แบบกลุ่มเป้าหมายเราทั้งนั้นนะตอนที่นี่ไปทำ สำหรับใครที่อยากจะสร้างตัวตนนะคะ ก็ ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภาหรือแอดไลน์นะคะ มาได้ค่ะนะคะเราจะให้ความรู้ให้ไปสร้างตัวตน เรียนรู้แล้วเอามาทำได้เองเลยนะสบายใจนะคะ หรือเรียนรู้เข้าใจแล้วเรา มาคิดทำเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปกินยาแก้อักเสบก่อนนะเมื่อคืนนี้กินแล้วก็ยังชั่ว ขอพรแล้วยังไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะ เดี๋ยวก็จะทำคลิป นั่งสมาธิ เราต้องเราเป็นคน เราต้องพาเราต้องทำให้ดูอ่ะทำให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้ดูนะ เขาถึงจะเชื่อเรา ทำแล้วมันดีต่อตัวเองไงอย่างน้อยมันก็มีความสุขแล้วการทำบุญเนี่ยการนั่งสมาธิเนี่ย จะมีสติ ดับดับความดับความโกรธได้การนั่งสมาธิ ไม่ได้เขียนเลยว่าพี่จะเขียนว่าพี่ต้องทำอะไรบ้างไงค่ะ แต่ละวัน จะเริ่มละ เราต้องทำคลิปอะไรบ้างเขียนลูกชายวาดรูป จะเขียนคิ้วแต่ว่า ไอ้นั่นหาย ที่เหลาซอเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก่อนนะ เอาคิ้วธรรมชาติไปก่อนนะคิ้วไม่ นี่อันนี้ อายเปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเลย อันนี้คือน้ำใบหม่อน แล้วพี่ใส่มะนาวลงไปนะคะ เพื่อจะให้ชุ่มคอนะ แล้วก็ ใส่เกลือ เพื่อ มันช่วยประโยชน์อะไร ประโยชน์เยอะมาก ลดน้ำตาล มีแคลเซียม เผาผลาญไขมัน อ่า ช่วยได้หลายอย่าง แต่มะนาวเนี่ยมี มีวิตามินซี เพื่อเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันให้เรา สำหรับใครที่ไม่ต้องการ ต้องการที่แบบดูแลแบบธรรมชาติ ในต้องการเงินเหลือเก็บไว้ลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะ แนะนำให้ หาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมาดูแลตัวเองก็ นะพี่เชื่อว่านะ เชื่อคนโบราณนะคะว่าเออถ้าเรากินแบบนี้เป็นประจำนะ หาแต่สิ่งที่มีประโยชน์เข้ามาในร่างกายเรา ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งร่างกายเราจะปรับสมดุลดีจะทำให้เราผอมลงนะคะ จะไปหาแม้กระทั่งมะขามค่ะมากิน มีคนบอกว่ากินน้ำมะขามก่อนนอน นะ ทุกชะทุกก่อนนอนจะทำให้เรา ขับถ่ายได้โล่ง ดีท็อก เป็นยาดีท็อกดีมาก แล้วก็ทำให้เราพุงยุบได้นะคะ อืม ถ้าเราเปรี้ยวมากเราก็ไปหาน้ำผึ้งมาใส่นะคะทุกคน จะเป็นการดีมากๆ หรือใส่น้ำตาลนิดๆก็ได้นะคะ ปรุงแต่งเอาเองเลยนะ <laughs> ทุกคน วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ แล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอนะคะ มีความสุขคิดบวก ลงมือทำสม่ำเสมอ อะไรเกิดขึ้นนะคะ ให้ปล่อยวางค่ะ อย่าได้ไปใส่ใจ ใครจะว่าเราไม่ต้องไปตอบโต้ นิ่งเข้าไว้นะคะ คนนิ่งเท่านั้นชนะนะคะ อ่ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นะ แล้วจะมาปลุกพลังให้ ทุกวันค่ะนะคะ